สวัสดีครับทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียครับพบกันในวันอังคารที่ 26 มีนาคม 2567 ติดตามข่าวสารของบาร์เซโลนากันนะครับผมวันนี้ชื่อของเออร์ลิง บราวน์ ฮาลันด์ครับกลับมาขึ้นหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์สเปนอีกครั้งหนึ่งแล้วจริงๆผมก็ไม่ค่อยอยากหยิบยกมารายงานนะแฟนทีมอื่นเขามาเห็นข่าวเนี่ยเขาก็จะหัวเราะเยาะเย้ยนะครับบอกว่าเฮ้ยทีมเองมีเงินเหรอจะไปเซ็นฮาลันด์แต่ว่ามันก็เป็นการวางแผนสู่อนาคตนะใครจะไปรู้ครับปี 2025 ปี 2026 เนี่ยมันอาจจะเป็นจริงก็ได้หลังจากที่บาร์ซ่าก็จัดการเรื่องของการเงิน Financial Fair Play เสร็จสิ้นแล้ววันนี้เรามาฟังกันนะครับว่าแผนการที่บาร์ซ่ามีต่อฮาลันเนี่ยมันเป็นอย่างไรกันแน่แผนการขายนะครับมี list รายชื่อนักเตะหลายคนครับที่อยู่ในการขายนะบาร์ซ่าเนี่ยอยากจะทำเงินให้ได้200 ล้านยูโรครับในช่วงตลาดหน้าร้อนนะก็มีรายชื่อของหลายคนอันซูฟาติเนี่ยโอ้โหดูไปดูมานี่เหมือนจะค่อนข้างชัดแล้วนะครับว่าบาร์ซ่าเนี่ยอาจจะไม่เก็บเอาไว้กับทีมนะคือจะไม่ปล่อยยืมตัวแล้วถ้ามีทีมไหนอยากซื้อเนี่ยเผลอๆจะขายเลยนะมีข่าวเชื่อมโยงกับไบรอัน ซาราโกซาครับปีกชาวสเปนนะที่ย้ายจากกรานาดาไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกเมื่อตอนตลาดหน้าหนาวครับแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยเจอกับปัญหานะโดยเฉพาะเรื่องของภาษาก็เลยทำให้ยังไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเล่นให้กับบาเยิร์นมีข่าวบอกว่าบาร์ซ่าอาจจะขอยืมตัวมาในฤดูกาลหน้านะครับแล้วก็ชูเอาการเซโลนะ เรื่องของดานิเอลเวสก็เก็บมาฝากด้วยว่าแท้จริงแล้วใครเป็นคนจ่ายเงินประกันตัวให้กับอัลเวสกันแน่วันนี้เดี๋ยวมาฟังกันนะครับขอฝากกดไลค์ก่อนคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนครับกับ Suzuki แคมเปญ Super Platinum Deal ขั้นกว่าของความคุ้มค่ากับส่วนลดรวมสูงสุด 150,000 บาท Suzuki XL7 เหลือราคาเริ่มต้นเพียง 734,000 บาทและ Suzuki Ciaz เหลือราคาเริ่มต้นเพียง 378,000 บาทพร้อมขับฟรีไปเลย 90 วันครับรับดีลสุดคุ้มตั้งแต่วันนี้จนถึง 7 เมษายนรายละเอียดเพิ่มเติมครับ www.suzuki.co.th หรือสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับตอนนี้เปิดรับสปอนเซอร์ในช่องแล้วก็ในเพจอยู่นะใครสนใจเป็นแบรนด์สินค้า อะไรก็ได้นะครับมาพูดคุยกันก็ทัก inbox เข้ามาหาผมได้เลยนะครับเรื่องแรกครับเมื่อวานนี้อัลเวสก็ออกจากเรือนจำของสเปน นะก็ได้รับอนุญาตจากศาลครับให้ประกันตัวเป็นการชั่วคราวได้นะท่ามกลางคดีความที่เขาถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลา 4 ปีครึ่งนะครับจากคดีของการไปล่วงละเมิดหญิงสาวรายหนึ่งนะเมื่อตอนช่วงปลายปี 2022 นะครับตอนเดือนธันวาคมนะตอนนั้นเนี่ยก็โอ้โหเป็นข่าวใหญ่โตเลยแล้วก็สู้คดีกันมานานมากครับเป็นปีเลยจนสุดท้ายเนี่ยศาลหลังจากพินิจวิเคราะห์จากหลักฐานต่างๆแล้วนะครับก็มีคำตัดสิน จำคุกอัลเวส 4 ปีครึ่ง ตอนนี้เนี่ยเขามีสิทธิ์ในการยื่นอุทธรณ์ครั้งสุดท้ายนะคือยื่นได้อีกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นถ้าการยื่นอุทธรณ์ครั้งนี้ไม่ผ่านอัลเวสจะต้องติดคุกทันทีเป็นเวลา 4 ปีครึ่งนะครับซึ่งในระหว่างการยื่นอุทธรณ์เนี่ยทนายความเขาก็มีการขอยื่นเรื่องประกันตัวชั่วคราวนะคือให้ออกมาจากเรือนจำก่อนเพื่อรอตัดสินคดีนะให้ศาลเนี่ยพิจารณาว่าจะยอมรับคำอุทธรณ์หรือยืนกรานคำตัดสินดังกล่าว นะครับก็อาจจะใช้เวลาหลักเดือนซึ่งเราก็ยังไม่รู้ระยะเวลาที่แน่ชัดนะครับหลักทรัพย์ในการประกันตัวของอัลเวสอยู่ที่1 ล้านยูโรคือตอนแรกเนี่ยมีข่าวนะครับบอกว่าเนมาเป็นคนจ่ายให้แต่ว่าไปไปมามาเนี่ยไม่ใช่ครับทางฝั่งคุณพ่อของเนมาเขาได้ออกมาแถลงผ่านใน Instagram นะบอกว่าอย่างที่ทุกคนรู้ในตอนแรกเนี่ยผมแล้วก็ลูกชายได้ช่วยเหลือดานิเอลเวสโดยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการฟ้องร้องใดๆแต่ในช่วงที่2สถานการณ์แตกต่างจากครั้งแรกศาลสเปนได้ตัดสินบทลงโทษแล้ว แล้วก็ พวกเรา ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับเขาอีกนะครับคือพูดง่ายๆฝั่งของเนมาเนี่ยเป็นการจ่ายเงินช่วยเหลืออัลเวสก้อนแรก เป็นเงินชดเชยให้ผู้เสียหายก็คือผู้หญิงที่โดนอัลเวสล่วงละเมิดเนี่ยเป็นเงิน 150,000 ยูโรตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณเกือบ 6 ล้านบาทแต่ว่าไอ้วงเงินประกันตัว1ล้านยูโรครั้งนี้เนี่ยฝั่งของเนมาไม่ได้เป็นคนจ่ายให้นะครับ สื่อมีข่าวลือออกมาบอกว่าคนที่จ่ายเนี่ยคือเมมฟิสเดอปายจ่ายเงินประกันตัวให้อัลเวส1ล้านยูโร นะยังไม่ confirm ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องรอแหล่งข่าวที่มีความน่าเชื่อถือเนี่ยออกมา confirm อีกครั้งหนึ่ง นะแต่ว่าตอนนี้มีคนจ่ายให้แล้วแน่ๆ1ล้านยูโรตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็โอ้โหเกือบ4ล้านบาท40ล้านบาท นะครับเป็นเงินไทย40ล้านบาทนะคือถ้าถามถึงความสัมพันธ์ อัลเวส กับเดอปายเนี่ยเขาก็มีความสนิทสนมกันคือถ้าจะยอมจ่ายเงินตรงส่วนนี้ให้เพื่อเป็นการประกันตัวอัลเวสผมว่ามันก็พอที่จะเข้าใจได้แต่ว่าเดี๋ยวรอยืนยันก่อนเพราะว่าไม่อยากจะออกตัวเหมือนกับรอบแรกแล้วนะครับที่บอกว่าโอ้โหฝั่งเนมาเป็นคนจ่ายให้แต่สุดท้ายเขาไม่ได้จ่าย เงินประกันตัวแต่ของเนมาเนี่ยไปจ่ายเงินชดใช้ผู้เสียหาย 150,000 ยูโรก็ถือว่าเป็นน้ำใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าพอหลังจากที่อัลเวสเขาโดนตัดสิทธิ์แล้วเนี่ยฝั่งเนมาเขาก็ไม่ได้เข้ามามีส่วน เกี่ยวข้องใดๆให้เข้าใจตรงกันตรงจุดนี้นะครับ นี่คือเรื่องแรกก็ต้องต่อสู้ทางกฎหมายถ้าเกิดว่าถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงก็ต้องรับโทษ ไป นะครับ โรนัลด์ อาราโคโอ้โหเมื่อวานนี้ต้องขอชาบูมาเซโล เบียลซ่าครับเทรนเนอร์ทีมชาติอุรุกวัยนะมีการส่งนักเตะ4คนครับกลับสู่สโมสรหนึ่งในนั้นเนี่ย รวมถึงอาราโคด้วยนะเพราะว่ามันเป็นเกมอุ่นเครื่องเบียลซ่าเขาก็รับรู้นะครับว่าบาร์ซ่าเนี่ยมีโปรแกรมสำคัญรออยู่ก็คือเกมลีกอีก1นัดแล้วก็ต่อด้วยเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ8ทีมสุดท้ายที่จะเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงเบียลซ่าเห็นแบบนี้ก็เลยส่งอาราโคนะกลับมาฝึกซ้อมกับสโมสรครับเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะลงเล่นหลังจบช่วงพักเบรกทีมชาตินะคือเขาเห็นคุณค่าในตัวนักเตะและเขาก็รับรู้นะครับว่าช่วงหลังๆเนี่ยอาราโคมักจะมีอาการบาดเจ็บเวลาถูกเรียกตัวมาเล่นให้กับทีมชาติเขาก็เลย save เอาไว้ก่อนคือตอนแรกที่ผมเห็นข่าวเนี่ยโอ้โหผมคิดเอาไว้แล้วว่าไอ้ส่งตัวกลับแบบนี้เนี่ยมันต้องบาดเจ็บแน่ๆนะถึงยอมส่งให้สโมสรแต่ว่าพอไปดูข่าวนะครับไปไปมามาคือไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแต่ว่าเขากลัวร่างกายของนักเตะเนี่ยมันจะ overload จนเกินไปตอนนี้ผมเห็นกระแสในโลกโซเชียลโอ้แห่ไปชื่นชมพระอาจารย์เบียลซ่าบอกว่าโหขอบคุณมากๆเลยนะถ้าโค้ชทีมชาติเนี่ยคิดแบบ เบียลซ่าสักนิดหนึ่งก็จะช่วยให้นักเตะเนี่ยป้องกันเรื่องของอาการบาดเจ็บได้นะครับในฐานะที่เป็นแฟนบาร์ซ่านี่ก็ต้องขอบคุณอย่างสูงเลยนะก็อาราโค บินกลับมาสู่บาร์เซโลนาแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวน่าจะได้เห็นภาพฝึกซ้อมกับสโมสรคือกลับมาเขาก็ไม่ได้พักนะเขาก็เดินทางไปซ้อมกับทีมนะครับแต่ก็เบาใจได้นะจนถึงตอนนี้ยังไม่มีนักเตะคนไหนที่ได้รับบาดเจ็บในช่วงเกมทีมชาติแต่มันยังเหลืออีกหนึ่งนัด เดี๋ยวต้องลุ้นกันนะครับว่าจะมีใครเจ็บหรือเปล่าสาธุขออย่าให้มีเลยนะ เรื่องของแผนในการขายครับ ข้อมูลจากดาวิดเบนาเบลเรเวเตอร์ครับผู้สื่อข่าวของ The RO Sport บอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยตั้งเป้าครับจะทำเงินให้ได้200ล้านยูโร ในตลาดช่วงซัมเมอร์นี้มีใครกันบ้าง 1. ราฟินญาอันนี้แน่ๆแบเบอร์นะคือขายแน่นอนนะครับคนต่อมา เขาใช้ว่าคริสเซนเซนหรือกุนเด้คนใดคนหนึ่ง นะครับแล้วก็คนต่อมาคือกองหลังคนอื่นอันนี้มันก็อาจจะนับรวมพวกตัวยืมตัวเซจินโยเดสเกลมองลองเล่ก็อยู่ในโควต้านี้นะครับกองหลังคนอื่น 4 อันซูฟาติโอ้โหอันนี้ก็ค่อนข้างตกใจแล้วก็5ครับคือเปอร์เซ็นต์จากการขายชองแกรโตดีโบกองหลังนีสนะได้รับ การจับตามองจากทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยหลายทีมเลยแล้วเขาก็บอกว่าค่าตัวอาจจะอยู่ที่ประมาณ 50-60 ล้านยูโรบาร์ซ่าเนี่ยได้ sell on clause หรือว่าส่วนแบ่งจากการขาย 25% นะครับก็เราก็ต้องเชียร์ให้ตัวดีโบขายออกในราคาค่าตัวสูงๆบาร์ซ่าก็จะยิ่งได้ ส่วนแบ่งเยอะขึ้นนะครับ200 ล้านยูโรถึงไหมเดี๋ยวลองบวกกันเลยนะบวกแบบสดๆเนี่ยจากข้อมูล นะครับที่สื่อรายงานเกี่ยวกับค่าตัวของราฟินญาเราไม่นับแบบเวอร์ๆนะ100 ล้านยูโรจากซาอุเนี่ยมัน ตัวนักเตะเขาไม่อยากย้ายไงเขาอยากจะอยู่ในยุโรปต่อไปอ่ะเราตีแบบถูกลงมาหน่อย70 ล้านยูโร70นะครับของคริสเซนเซนกับกุนเด้ คือผมมาอยากให้เก็บกุนเด้เอาไว้ ถ้าขายคริสเซนเซนอาจจะได้ประมาณสัก30อ่ะเป็นตัวเลขแบบ minimum นะคือถูกสุดไว้ก่อนมันอาจจะมีบวกลบกว่านี้กองหลังคนอื่นๆเซจินโยเดส10 ล้าน นะครับเกลมองลองเล่10 ล้าน อันซูฟาติเนี่ยถ้าขายโอ้โห ก็ประเมินค่าตัวยากเหมือนกันแต่ผมเอาแบบถูกไว้ก่อน50 ล้านอ่ะ เอาแบบถูกๆเลย นะครับตอนนี้อยู่ที่170 ล้านยูโร บวกกับเปอร์เซ็นต์จากการขายตัวดีโบนะอ่ะให้ตีไว้ที่สักประมาณ 15 ก็จะได้ 185 ล้านยูโร จริงๆยังมีอีกหลายคนนะครับที่คิดว่าบาร์ซ่าน่าจะทำเงินได้นะก็มันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ180 ถึง 200 ล้านยูโรพอได้อยู่ นะพอได้อยู่เป็นไปตามเป้าที่วางเอาไว้ นะอนาคตของฟาติเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าตอนนี้มันเริ่มมีมุมที่ว่าจะขายเนี่ยมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับจากเดิมที่บอกว่าจะแค่ปล่อยยืมตัวเพิ่มเติมอีก1ซีซั่นแต่เหมือนกับว่าตอนนี้แผนงานของบอร์ดบริหารน่ะด้วยการที่มันมีข้อจำกัดในเรื่องของ ความต้องการในด้าน Financial Fair Play เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยถ้าเกิดขายได้บาร์ซ่าก็อาจจะขายนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะผมว่า คือถ้าปล่อยยืมตัวไปนะแล้วฟาติยังกลับเข้าสู่ ทิศทางของตัวเองไม่ได้ยังคืนฟอร์มไม่ได้อะนะยังไงท้ายที่สุดบาร์ซ่าก็ต้องขายอยู่ดีแล้วถ้าเกิดว่าฟอร์มไม่ดีเนี่ยเผลอๆค่าตัวมันลดลงไปอีกนะครับถ้าอยากจะขายก็คงต้องแบบพิจารณาให้เร็วที่สุดเป็นไปได้ในช่วงซัมเมอร์นี้เนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่ฟาติจะโดนปล่อยตัวออกเหมือนกัน นะถามว่าเสียดายไหมมันก็เสียดายแต่ถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยขายผมก็เชียร์นะให้ใส่เงื่อนไขซื้อกลับได้ในอนาคตเอาไว้ในดีลนี้ด้วยเพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยบาร์ซ่าก็ ทำวิธีนี้นะครับขายนักเตะถ้าเป็นพวกดาวรุ่งนะเป็นพวกอายุน้อยนะก็จะใส่แบบ buy back clause คือเซ็นกลับได้หรืออาจจะเป็นแบบการถือครองลิขสิทธิ์ในตัวนักเตะ 50% เหมือนกับที่เรอัลมาดริดเนี่ยทำหลายๆเคสถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งอยากจะซื้อกลับถ้าเป็น buy back เนี่ยคุณตกลงไว้เท่าไหร่ในเงื่อนไขคุณต้องซื้อกลับราคานั้นแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการถือครองลิขสิทธิ์ นะถ้าอยากจะซื้อกลับ สมมุติอยู่กับไบรตันเขาเซ็นถาวรไปแล้วไบรตันเนี่ยเคาะราคาขาย 80 ล้านยูโรบาร์ซ่าสามารถซื้อได้ในราคาแค่ครึ่งเดียว 40 ล้านยูโร นะครับอันนี้คือทั้งความต่างของ2แบบนะก็ต้องดูกันว่าฝั่งของไบรตันเนี่ยเขาจะเอายังไงคือไบรตันจะมีสิทธิ์ในการตัดสินใจก่อนว่าเขาอยากจะขอยืมตัวต่ออีก1ซีซั่นไหมถ้าเกิดไม่ยืมต่อบาร์ซ่าก็พร้อมที่จะขายฟาติออกไปนะครับทีนี้ถามว่า ถ้าเกิดปล่อยฟาติไปแล้วตำแหน่งปีกซ้ายของเราจะทำยังไงไหนจะเป็นลาฟินยาก็มีแววว่าจะโดนขายอีกตอนนี้แผนในการเสริมปีกของบาร์ซ่ามันยังมีอยู่เรื่อยๆนะครับวันนี้มีชื่อของไบรอัน ซาราโกซาโผล่ขึ้นมาเชื่อว่าแฟนๆหลายคนเนี่ยจำกันได้นะครับเกมที่เจอกับกรานาดาไอ้นี่มันยิงเรา2เม็ดเลยนะครับมีความคล่องตัวนะทักษะ skill ดีเลี้ยงบอลได้แล้วก็จบสกอร์ได้นะเป็นปีกซ้ายนะครับก็ หลังจากนั้นเนี่ยตอนเดือนมกราคมเขาย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกนะค่าตัวตอนที่ย้ายไปก็ไม่ได้แพงมากนะครับ13 ล้านยูโรเนี่ยย้ายไปค่าตัวค่อนข้างถูก13 ล้านยูโรแต่ว่าพอไปอยู่กับบาเยิร์น เขาไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามมากเท่าที่ควรนะครับแม้ว่า ตอนที่พวกแซดนาบรีเลลอยซาเน่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยทางโทมัสทูเคิลก็เลือกใช้เป็นจามาโมเซล่านะที่โยกไปเล่นเป็นปีกซ้ายแทนทำให้ซาลาโกซ่าเนี่ยเขาก็ได้ลงเล่นน้อยกว่าที่เขาคาดคิดเอาไว้ปัญหาหลักๆนะครับที่สื่อฝั่งของเยอรมันรายงานเนี่ยบอกว่าเป็นเรื่องของภาษานะซาลาโกซ่าเนี่ยมีปัญหาในการสื่อสารกับเพื่อนกับสตาฟโค้ชนะครับคือด้วยการที่เขาเป็นเด็กสเปนน่ะเขาก็พูดได้แค่ภาษาเดียวพูดได้แค่สเปนอังกฤษก็พูดไม่ได้นะครับเยอรมนีก็อย่าไปหวังว่าจะเข้าใจนะคือต้องเป็นภาษาเดียวเท่านั้นดังนั้นมันติดเรื่องของการสื่อสารนี่ที่สื่อบอกนะครับเป็นกำแพงเกี่ยวกับเรื่องภาษาที่ทำให้เขาเนี่ยมีปัญหาในการปรับตัวบาร์ซ่าเนี่ยเล็งเห็นตรงจุดนี้ก็เลยอาจจะพิจารณาแบบขอยืมตัวจากบาเยิร์น บอกว่าเดี๋ยวเราเนี่ยยืมตัวกลับมาแล้วให้โอกาส ได้ลงเล่นบาเยิร์นจะปล่อยไหมนะครับคือตอนที่บาเยิร์นเขาเอาไปเนี่ยเขาอยากได้แค่ไปเป็นเหมือนกับ การเสริมฉุกเฉินน่ะเพราะตอนนั้นเนี่ยทั้งซาเน่ทั้งนาปรีบาดเจ็บไปแซด คิงลี่โกมองก็ไม่อยู่นะแต่ตอนนี้ ไอ้พวกแก๊งตัวเจ็บของบาเยิร์นเนี่ยมันเริ่มทยอยกันกลับมาแล้วนะครับก็อาจจะทำให้ บทบาทของซาลาโกซ่ายิ่งลดน้อยลงไปอีก นะผมเอานะถ้าเกิดว่าบาเยิร์นให้ยืมตัวนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดูดีเลยทีเดียว นะครับไบรอันซาลาโกซ่า ทีนี้เรามาดูเรื่องของเออร์ลิง บราวน์ ฮาลันด์ครับโอ้โหอย่างที่บอกว่าเอาจริงๆเนี่ยถ้าเลือกได้ผมก็ไม่อยากหยิบยกเอามารายงานนะแต่ในเมื่อมันเป็นข่าวใหญ่ขึ้นหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์มุนโดเดปอร์ติโบนะครับสื่อของกาตาลุญญา โดยผู้สื่อข่าวที่เขียนเนี่ยฝั่งมุนโดเป็นเฟนันโดโปโลนะ แล้วก็มีฝั่งของสปอร์ต รายงานเหมือนกันครับ เป็นไปในทิศทางเดียวกันเลยโดยดาวิดเบเนเบลอูเรเวเตอร์นะซึ่งมันก็มาจากนักข่าวที่ถือว่าชื่อชั้นดีนะครับไม่ใช่พวกสายข่าวหลอกลวงไม่ใช่พวกนักข่าวลวงโลกที่เต้าข่าวขึ้นมามั่วๆนะคือมันก็ถือว่ามีน้ำหนักและความน่าเชื่อถือในระดับหนึ่งแต่ยังไงก็แล้วแต่ครับเราต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะเรามาดูข้อมูลที่สื่อให้ครับเขาบอกว่าแผนการของบาร์ซ่าเนี่ยคืออยากจะเซ็นสัญญากับฮาลันด์ในปี 2025 นะครับเป็นซัมเมอร์ปีหน้าเพราะว่าโจน ลาปอต้าครับต้องการ การเสริมทัพด้วยผู้เล่นแบบสตาร์ดังนะ big name เข้ามา ในปีที่บาร์ซ่าเนี่ยเตรียมจะเปิดใช้งานครับ Spotify คัมป์นู หลังจากที่ต่อเติมเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคืออยากจะได้สตาร์ดังมาดึงดูดความสนใจของแฟนๆหลังจากที่เปิดใช้งานสนามคัมป์นูอย่างเต็มรูปแบบ แล้วก็ในปีต่อไปปี 2026 เนี่ยมันจะเข้าสู่การเลือกตั้งประธานสโมสรวาระใหม่ ลาปอต้าก็อยากจะใช้ดิวของฮาลันนี่แหละเป็นการเพิ่มคะแนนเสียงของตัวเองแฟนๆก็จะบอกว่าเฮ้ยกูจำได้นะ การเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยมึงก็มาแนวนี้เลยเอาชื่อของเมสซี่เนี่ยมาใช้ในการหาเสียง แต่สุดท้ายทำไม่ได้นะครับแต่ว่าตอนนั้นมันก็มีข้อจำกัดหลายอย่างนะลาปอต้าเขาก็อ้างว่าเขายังที่เขาบอกไปเขายังไม่รู้ว่าบัญชีของสโมสรเนี่ยมันพังยับเยินขนาดนี้นะคิดว่าจะมีมาจิ้นมีช่องว่างทางการเงินในการต่อสัญญากับเมสซี่ได้แต่ว่าสุดท้ายไม่มีจริงๆทำทุกวิถีทางแล้ว นะครับแต่ว่าของฮาลันมันแตกต่างกันบาร์ซ่าเชื่อว่าในปี 2025 การเงินของสโมสรเนี่ยจะดีขึ้นแต่ยังไม่ได้แบบไร้ปัญหานะครับแค่เชื่อว่าจะดีขึ้นในระดับที่สามารถเซ็นสัญญากับผู้เล่น big name ได้นะก็วางเป้าล็อกเป้าฮาลันนี่แหละครับเป็นหนึ่งในตัวเลือก มุนโดยืนยันการพบปะกันระหว่างเดโก้แล้วก็เอเย่นของฮาลันได้มีการพูดคุยถึงประเด็นนี้กันแล้วนะครับในการวางแผนเพื่ออนาคต คือผมว่าข่าวมันเข้าใจได้มันไม่ได้ดูแบบเพ้อฝันหรือไม่ได้ดูเพ้อเจ้อนะครับในมุมของคนเป็นประธานสโมสรมันก็อยากได้คะแนนเสียงผมว่าลาปอต้ารู้ดีว่าตัวเองเนี่ย เสียชื่อไป นะครับในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเพราะทำตามสัญญาไม่ได้ดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะดำรงตำแหน่งนี้ต่อไปคุณก็ต้องทำให้ดีกว่าเก่า มุมนี้ก็มองข้ามไม่ได้ นะครับคือมาดริดได้เอ็มบัปเป้บาร์ซ่าได้ฮาลันผมว่ามันก็ดูสมเหตุสมผลกันดี นะอ่ะก็เดี๋ยวรอดูต่อ นะครับเดี๋ยวก็จะมีคำถามว่าถ้าจะเอาฮาลันเนี่ยแล้วโรเก้ทำยังไงคือมันก็ต้องมีกองหน้าอย่างน้อย2คนอยู่แล้ว นะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะต้องปล่อยเลวานดอฟสกี้ออกนะคือจะให้มีโลเก้คนเดียวอ่ะผมว่ามันก็น้อยไป นะมันต้องมีคนที่เข้ามาเล่นร่วมกันได้ด้วย อาฮาลันอาจจะเป็นคนคนนั้นหรือเปล่าไม่รู้ นะครับส่วนดีลของชูเอากาเซโล นะข้อมูลจากมาก้า นะครับบอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยได้มีการต่อรองกับฝั่งของซิตี้ครับขอยืมตัวต่ออีกหนึ่งฤดูกาลโอ้โหไม่คิดว่าบาร์ซ่าจะกล้า ยื่นข้อเสนอนี้นะคือเขาก็ บอร์ดก็คงมองแล้วแหละว่าความสัมพันธ์ของกานเซโลกับแมนซิตี้มันไปต่อไม่ได้แล้วมันแตกหักแล้วนะครับก็เลยอยากจะขอต่อรองหน่อยจากไอที่จะเซ็นถาวรเลยเนี่ยขอเป็นยืมตัวอีกปีหนึ่งได้ไหมแล้วเดี๋ยวเงินในช่วงซัมเมอร์นี้เนี่ยจะได้เอาไปทำอย่างอื่นนะ20-30 ล้านที่จะมาจ่ายในดีลของกานเซโลเนี่ยจะได้เอาไปซื้อตำแหน่งอื่นขอหน่อยขอยืมอีกปีหนึ่งเพราะว่าจริงๆซิตี้เนี่ยเขาก็เพิ่งต่อสัญญากับกานเซโลไปนะครับถึงปี 2027 ถ้ายืมต่ออีกปีหนึ่ง แล้วไปเซ็นในปี 2025 คือในมุมของบาร์ซ่าอยากจะให้เป็นแบบนั้นแต่ฝั่งซิตี้อ่ะเขาก็คงอยากจะขายเลยอ่ะนะจะได้ไม่ต้องมามีภาระผูกพันอะไรเกี่ยวโยงกันน่ะ นะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าซิตี้เขาจะยอมหรือเปล่าอันนี้คือต่อแล้วต่ออีกนะ นี่คือผลงานของกานเซโลนะครับ4ประตูกับ4แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้ส่วนเฟลิกซ์9ประตูกับ5แอสซิสต์ นะครับ เอเวอร์ตันกับแอสตันวิลล่าครับอยากได้ตัวเฟมินโลเปสไปร่วมทีมนะรายงานจากสปอร์ตนะครับบอกว่ามีการติดต่อกันมาตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมแล้วแต่ว่าบาร์ซ่าปฏิเสธเดี๋ยวรอดูว่าช่วงซัมเมอร์นี้จะมีข้อเสนอมาอีกหรือเปล่าแล้วก็อีกคนนึงครับที่บาร์ซ่าปัดไปก็คือเอ็กเตอร์ฟอร์ดนะเขาบอกว่ามีทีมยื่นเข้ามา35ล้านยูโรแต่ในข่าวไม่ได้บอกว่าเป็นทีมไหนนะครับ อยากจะซื้อเอ็กเตอร์ฟอร์ด นะ35ล้านยื่นเข้ามาแต่ว่าบาร์ซ่าก็ทำการบอกปัดไปเพราะว่าไม่มีความคิดที่จะขายนักเตะ นี่คือข่าวสารที่เอามาฝากวันนี้นะครับก็ฝากติดตามกันเหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับแล้วก็ใครยังไม่ได้กด sub ฝากด้วยนะอย่าลืมผู้สนับสนุนในช่องทุกๆเจ้านะวันนี้ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ